รางวัลนักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมมีผู้ได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงดังนี้ทิติมหาโยธารักษ์จากอ้ายคนหล่อลวง
พี่นาชอบเหรอครับ ถ้าชอบเนี่ยเดี๋ยวผมยิ้มให้ดูบ่อยๆนะครับ
พงศธรจงวิลาศจากอ้ายคนหล่อลวง
มึงสิอายหยัง กูอุ้มมึงตั้งแต่หำเท่าขี้เกียจ ตอนนี้มันเท่าตับแก่แล้ว
พีรวิทย์ Attachitsataporn จากวอนเธอ
มึงอะชอบเนเน่เปล่า
มึงเห็นอะไรไม่ใช่
พีมพลพานิชธำรงจากวอนเธอ
และที่ไปคุยกับโอมมันโอเคแล้วเหรอ คิดว่ามันดีปะ
สมิทธพงศ์สกุลพงชัยจากคลาสสิกอเกนจดหมายสายฝนร่มวิเศษ
ได้ข่าวว่านายเขียนจดหมายจีบสาวให้เพื่อนๆสำเร็จไปหลายคนใช่ไหม เขียนให้เราบ้างสิ
เสียงปรบมือสักเล็กน้อยอาจจะทำให้ผู้เข้าชิงหายตื่นเต้นได้ครับ ต้องยอมรับว่ามีหน้าใหม่นะครับที่เป็นน้องๆดาวรุ่ง แล้วก็มีนักแสดงมากฝีมือหลายคนที่เข้าชิงในสาขานักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยม และตอนนี้รางวัลก็ อยู่ในมือของผมแล้วนะครับสำหรับผู้ได้รับรางวัลคมชัดลึกอวอร์ดครั้งที่17ประเภทภาพยนตร์ไทยสาขานักแสดงสมทบชายยอดเยี่ยมในปีนี้ได้แก่ คุณ พีรวิทย์ Attachitsataporn จากภาพยนตร์เรื่องวอนเธอครับ
โอ้โฮภาพยนตร์เรื่องนี้นะคะมีแฟนคลับนี่รอดูทางซูมทางไลฟ์เยอะมากๆ
ครับ
เป็นภาพยนตร์ที่สะท้อนแนวความรักของวัยรุ่นนะคะที่มีผู้หญิงอยู่1คนมีผู้ชายรายล้อมถึง3คนก็เป็นความรักใสๆนะคะสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้
คือเรื่องนี้เนี่ยบอกได้เลยว่ามีกำลังใจในโลกออนไลน์มากมายมหาศาลและผมเชื่อว่าตอนนี้ไลฟ์น่าจะถล่มทลายอยู่
ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะคอมเมนต์ภาษาจีนนะครับ
<laughs> งั้นก็ต้องขอบคุณทีไทม์ก่อนใช่ไหมฮะ ก็ งั้นคือบอกเลยว่างานวันนี้เนี่ยผม เหมือนพี่แหม่มจริงๆ คือไม่ได้เตรียมตัวมาสำหรับความสำเร็จขนาดนี้นะฮะ ก็ขอบคุณทางคมชัดลึกมากๆนะฮะที่ เล็งเห็นถึงความสามารถของผมแล้วก็ของคนอื่นๆด้วยนะครับ อยากจะขอบคุณนะครับผมภาพยนตร์เรื่องวอนเธอนะครับ ทาง M39 ครับผมทางแมทอะไรดีด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณสังกัดของมีนด้วย Ultimate Tube นะครับ ที่ผลักดันเราจนมาถึง บนเวทีตรงนี้นะครับ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆแฟนคลับของมีนทั้งชาวไทยชาวต่างชาตินะครับ แล้วก็ แฟนภาพยนตร์ไทยทุกคนด้วย เรา ปีที่ผ่านมามันเป็นปีที่ย่ำแย่สำหรับ วงการภาพยนตร์ไทยนะครับ เราอยากขอบคุณทุกคนมาก ๆ ที่ ร่วมผลักดันภาพยนตร์ไทย เรารักแล้วเราภูมิใจในภาพยนตร์ไทยมาก ๆ เรา เราอยากให้ทุกคนรักมันนะครับ เราอยากให้คนผลักดันไปด้วยกันนะครับ หวังว่าในต่อๆไปจะมีภาพยนตร์ดีๆ ภาพยนตร์ไทยดีๆ ออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆหลังจากเหตุการณ์โควิดของเรานะครับ ก็ ขอบคุณมากดีใจมากๆเป็นผลงานแรกของเราในฐานะ นักแสดงภาพยนตร์เลยครับ ก็ดีใจครับ เดี๋ยว ปีหน้ามีบทดีๆส่งมาได้นะครับ อยากมาลุ้นต่ออีกหลาย ๆ ปีเลยครับผมขอบคุณครับ
ขอแสดงความยินดีด้วยอีกครั้งหนึ่งครับ
ค่ะ เชื่อเช่นกันนะคะว่าหลังจากนี้ถ้าโควิดผ่านพ้นไปภาพยนตร์ดี